สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาพาทุกคนทำโยเกิร์ตกันนะคะ เป็นกรีกโยเกิร์ตที่กำลังฮิตในตอนนี้เลย เราก็จะมาเตรียมนมกันก่อน เราจะนำนมเข้ามาเวฟแบบนี้นะคะ ตั้งความร้อนสูงระดับปานกลางระยะเวลาประมาณ สาม นาที เราจะมาแก้มือกันอีกรอบนะคะ รอบนี้ก็จะใช้เป็นโยเกิร์ตพร้อมดื่มยี่ห้อเดิม แต่ว่าเปลี่ยนมาเป็นโยเกิร์ตพร้อมดื่มแทน แล้วก็ทุกอย่างนะคะก็จะทำเหมือนเดิมเลย เอานมเข้าไปเวฟเวลาเท่าเดิม ความร้อนเท่าเดิม แล้วก็ปริมาณเท่าเดิมเลยค่ะ ตรงนี้แก้วก็จะเอามา test ความร้อนนะคะ แล้วก็ระยะเวลาการหมักแก้วหมักประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด ชั่วโมงเลยรอบนี้ น้องจะออกมาจับตัวเป็นก้อนแบบนี้เลย เป็นโยเกิร์ตที่ perfect มากๆ เราก็จะนำโยเกิร์ตไปเทใส่ผ้าขาวบางเหมือนตอนแรกที่เราทำเลยนะคะ แล้วก็เอาหนังสือหนักๆแบบนี้ค่ะ มาทับ ขั้นตอนการบีบน้ำออกจากตัวโยเกิร์ตของเรานะคะ แก้วใช้เวลาประมาณเอ่อหกชั่วโมงได้อะทุกคน เอาหนังสือทับหนักๆแบบนี้
โอ้ เนื้อแบบข้นมาก อืม หืม อืม
โยเกิร์ตที่เหลือแก้วก็จะนำมาใส่ภาชนะแบบนี้เลยนะคะ เอาไว้ใส่ตู้เย็นกินได้หลายวันเลยทุกคน รสชาติดีมากๆเลยรอบนี้ที่ทำ ใส่กราโนล่าแล้วก็ผลไม้แบบนี้กินเป็นอาหารเช้าก็ได้นะ อยู่ท้องด้วยแล้วก็อร่อยด้วยนะคะทุกคน รอบนี้ก็คือถือว่าประสบความสำเร็จนะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้แก้วด้วยนะ เป็นกำลังใจให้แก้วด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย